โอเคครับนี่เป็นเฉลยตัวที่สิบสิบสองครับ ของเพชรธรณีครับ วนหลายรอบแล้วครับย่านกล้องครับบ่กล้าลง สุดท้ายก็ลงแบบบ่คู่บ่หยังเลยครับ น่าจะตัวเมียครับ นี่ตัวหนึ่งครับค่าล่มอยู่ข้างในนี่แหละครับนี่ ค่าล่มดีความครับอยู่ข้างในป่านี่แหละตัวหนึ่ง นกย่านกล้องครับบินไปบินมาโฉบไปโฉบมาหลายรอบแล้ว โอ เคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี้ด้วยครับชื่นชอบตัวใดก็โทรเข้ามาครับ ตัวนี้ผมบ่แน่ใจครับมันมีตัวผู้ตัวหนึ่งอยู่ข้างในเป็นนกค่าล่มครับ แต่ว่าตอนเขามาสองตัวนี้เลยบ่รู้ตัวใดเป็นตัวใดครับ สวัสดีครับ